ยองกลับมาอีกครั้งนะคะกับรายการวันนี้กินอะไรดี วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมากินซุปเต้าหู้อ่อนกิมจิค่ะเอานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลย ขั้นแรกนะคะ ขอเปิดเตาก่อน
อบไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางก็พอ ถ่ายเริ่มร้อนแล้วแล้วก็
จะใส่น้ำมันพืชลงไป
ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนผัดเราจะเอาไปผัดกับหมูสามชั้นอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวมันจะมีน้ำมันจากน้องหมูสามชั้นออกมา มาร้อนน้ำมันร้อนนิดนึง ชุบชุบชุบ
ต่อไปเราก็มาใส่กระเทียม
ผัดให้มันพอเหลือง แค่นี้กลิ่นกระเทียมก็หอมแล้วอะ
อ่า ต่อไปหมูสามชั้นค่ะ ใส่ไปเลย
ไม่ต้องตามสูตรที่เราบอกก็ได้นะ ใครชอบกินเยอะกินน้อย ตามใจเลย หรือตอนนี้ถ้าใครกำลังไดเอทอยู่ ใช้เป็นแฮมก็ได้นะคะ ไขมันก็จะน้อยหน่อยเนาะ หมูสามชั้นไม่ต้องผัดให้เขาจนแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่นุ่ม ให้พอสุกนะคะ
พอน้องเริ่มใกล้สุกแล้ว เราก็ใส่ หัวหอมใหญ่
อ่าเราก็ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ <laughs> ข้ามช่อง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะ เดี๋ยวหัวหอมเละ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะไปต้มกับน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเละกว่าเดิม แค่ให้ดูว่ามัน สุกทั่วหรือยัง อ่าเทน้ำค่ะ
ใส่กิมจินะคะ
บางสูตรก็ไปผัดกับหมูตะกี้นะเพราะให้มันหอมด้วย
อ๋อ
มันแล้วแต่สูตรของใครใครชอบอะไร
แต่กล้องบอกว่าไปผัดกับกิมจิได้เลยก็ได้เพื่อที่อะไรนะให้กิมจิมันเข้า
อืม
เนื้อหมู ใครจะใส่เยอะที่จริง สูตรตามระดับหนึ่งก็ได้ แต่เรื่องใครชอบกินอะไรก็เน้นอันนั้นไปเลยค่ะ แนะนำ
ต่อไปเป็นพริกเกาหลีค่ะ
ใส่ไปเลยโอ้
และเบรกของเราในวันนี้ โกชูจัง
ใครชอบรสจัดใส่เพิ่มได้นะ คนนิดนึงให้ส่วนส่วนผสมลิ้นพันกันและเออคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะอุ้ย มันหอมมากเลยอ่ะ อยากให้กลิ่นออกไปจากคลิปมากเลยอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ
ต่อไปน้ำมันงา
อันนี้แล้วแต่ละกันใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่อันนี้ใส่เพื่อให้หอมยิ่งขึ้น เราก็จะต้มไว้แป๊บนึงเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าเนื้อกันนะคะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะใส่นี่เลยเห็ดเข็มทอง
ใส่เยอะๆเลยเพราะเราชอบ
ต่อไปเต้าหู้อ่อน อ่ะ สุดท้ายแล้วไข่ไก่ เราใส่สองฟองพอเนาะนี่เราใส่ตรงกลางเลย
อ่าท็อปปิ้งเป็นต้นหอมไทยหรือญี่ปุ่นก็ได้นะไม่เป็นไร แล้วก็พริกนิดนึง เพื่อความสวยงามค่ะ
เสร็จแล้ว
คลิปหน้าเราจะทำอะไรมาติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอลาไปกินก่อน อันยอง
มาชิตามากเลย บ๊ายบาย